เออคำถามที่ว่าดื่มน้ำ iWater แล้วเนี่ยนะฮะมีปัสสาวะบ่อยปัสสาวะมีกลิ่นรุนแรงนะฮะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามีคันตามตัวครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนกับว่าไม่สบายตัวน้ำ iWater ก่อให้เกิดปฏิกิริยาตัวนี้นะครับมีเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ หมายว่าถ้าคนที่ดื่มน้ำ iWater ในร้อยคนก็จะมีแค่หนึ่งหรือสองคนที่จะมีปฏิกิริยาตรงนี้ในทางการแพทย์เราเรียกปฏิกิริยานี้ว่าปฏิกิริยาฟื้นฟู นะครับในภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า rehabilitation reaction นะครับเราเรียกย่อๆว่า rehab reaction นะครับ rehab แปลว่าการฟื้นฟู reaction แปลว่าปฏิกิริยาเพราะนั้นเรียกเป็นภาษาไทยสั้นๆคือปฏิกิริยาฟื้นฟูนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะครับ ร่างกายคนเราเนี่ยมันจะมีการสะสมสิ่งสกปรกกับสารพิษทั้งที่เรารู้และไม่รู้อยู่ในร่างกายเรา นะครับอาจจะสะสมมาเป็นเวลานานส่วนในของร่างกายก็ตาม อยู่มาวันหนึ่งมีน้ำที่สะอาดและมีพลังเช่นน้ำ iWater เนี้ย นะครับซึ่งเป็น nano water เข้าไปล้างชำระสิ่งสกปรกเหล่านี้นะครับเป็นการปรับความสมดุลของร่างกายสำหรับคนที่ร่างกายแข็งแรงจะไม่มีปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นนะครับแต่มีผู้บริโภคบางท่านอาจจะมีร่างกายที่อ่อนแอภูมิต้านทานร่างกายที่ต่ำ นะครับก็จะมีปฏิกิริยาฟื้นฟูตัวนี้เกิดขึ้นมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวคันตามตัวบางรายก็อาจจะมีมึนศีรษะนะครับบางรายก็จะมีความรู้สึกว่าปัสสาวะบ่อยนะฮะปัสสาวะเยอะ นะครับแล้วก็มีกลิ่นจากน้ำปัสสาวะตัวนี้ปฏิกิริยาฟื้นฟูตัวนี้นั่นก็หมายว่าเรากำลังปรับความสมดุลในร่างกายช่วยนะครับช่วย ขับดันหรือทำให้สิ่งสกปรกต่างๆเหล่านี้ออกจากร่างกายท่านแต่นี้ความสมดุลตัวนี้มันยังไม่เข้าที่มันก็เลยทำให้ท่านมีปฏิกิริยาตัวนี้ออกมาถ้าผมจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาเลยท่านไปออกกำลังกายวันแรกท่านจะรู้สึกว่าท่านจะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะครับปวดเมื่อยเพราะท่านไม่เคยออกกำลังกายคนที่ไม่เคยเล่นกีฬามานะครับถ้าไปเล่นกีฬาใหม่ๆในวันแรกอาจจะมีปวดแขนปวดขาเขาขึ้นอยู่กับชนิดของกีฬาที่ท่านเล่นนะครับเพราะฉะนั้นในวันต่อไปท่านยังคงต้องออกกำลังกายเหมือนเดิมหรือเล่นแต่อาจจะเล่นในปริมาณที่เบาลงหรือใช้ช่วงเวลาที่สั้นลง แล้วเมื่อทุกอย่างมาลงตัวแล้ว อาการพวกนี้ก็จะไปจากร่างกาย เพราะนั้นมาถึงเรื่องน้ำ iWater ก็เช่นกันนะครับ ท่านจะลดปริมาณก็ได้หรือไม่ลดปริมาณก็ได้นะครับ ปฏิกิริยาฟื้นฟูตัวนี้จะเกิดกับท่านในเวลาไม่เกิน สาม วันหรือ ห้า วันเต็มที่ไม่เกิน เจ็ด วันนะฮะ ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ปกติ แล้วจะคืนความแข็งแรงนะครับ คืนความอ่อนเยาว์ให้กับท่านได้อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ